พี่น้องอสมครับ วันนี้ ก็จะเป็นวันประวัติศาสตร์วันหนึ่งของตำบลนาแขมเรานะครับเพราะว่าวันนี้เราทุกภาคส่วนทุกคนได้ร่วมแรงร่วมใจกันมาเพื่อ สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับ ชุมชนของเรานะครับ
ค่ะกราบสวัสดีนะคะพี่น้องบ้านนาแคมทุกผู้ทุกคนค่ะวันนี้ทางอำเภอนะคะกับรพสตนะคะและการสาธารณสุขอำเภอนะคะนำโดยนะคะหัวหน้าสาธารณสุขอำเภอเมืองเลยนะคะท่านนายกอบตนาแคมนะคะสจชัชดาจันทร์สว่างค่ะ
จัดเข็มแล้วค่ะห้าเข็ม บ้านนี้ห้าเข็มแล้ว เออ
จะเข็มแล้ว สาม สามโอ้โอเคโอเคสามเข็มแข็งแรงเนาะครับ ครับ
โอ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 
ขออนุญาตนะครับพี่ขออนุญาตครับโอ้ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับฉีดวัคซีนกันหรือยังครับ
ฉีดแล้วค่ะ
กี่เข็มแล้วครับของพี่อ่ะ
ฉีดสองเข็มค่ะ
สองเข็มอ๋อไปกระตุ้นเข็มสามเนาะเชิญชวนวันนี้ที่รพสตนาแขมเขามีการฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะครับเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามเข็มสี่ฉีดได้หมดเลย
จ้ะ
มีการแจกของขวัญด้วยเป็นผ้าห่ม
เมื่อไรค่ะ
วันนี้ครับ แล้วเดินลงไปติดตามไปเลยถือบัตรประชาชนใบเดียวตามเข้าไปได้เลย
เชิญชวนไปรับบริการที่รพสตนาแขม ค่ะสำหรับวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นั้นนะคะ ถือว่าเป็นการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดความรุนแรงในกรณีที่เราติดเชื้อนะคะ
พ่อแม่พี่น้องได้เข้าไปรับบริการนะคะฉีดวัคซีนนะคะ
ถ้าฉีดยังไม่ฉีด
ตาเจ้าหม้ออนามัยเพิ่นเดียววัคซีนมาฉีดให้เนาะ ป้องกันลูกหลานเวลาลูกหลานมายามมันได้บ่ป่วยครับ
ได้เข็มสาม
ถ้าป่วยมาแล้วอีลำบากเฮงไปได้ไปได้ยากเนี่ยเนาะ จะเข็มแล้ว
สามครับ สอง สองหรือสาม สอง สี่โดนแล้วเนาะ
จะลูกเสียแห่งฉันเป็นแค่ล้านแก้คอยเธอเป็นคนรวยแต่ฉันนั้นเป็นคนจนเธอนอนข้าง
อ่าได้กินก๋วยเตี๋ยวพอดี
ยายสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดี
ไปไปชีดไปบ่
ไป
ลุยมาเฝ้าร้านให้ยาย
ไป ไป
ลูกสายอยู่
ลูกสายลูกใครอยู่นี่รู้
ไปฉีดวัคซีนก่อนแล้วเดี๋ยวจะซื้อให้
แต่ก็มาทานเห็นคุณยายคนหนึ่งนะครับเพิ่นไปเก็บเห็ดมาเห็ดอะไรนะท่านนายก
กำลังจะเอาขาเข้ามา
เห็ดปวกขายถุงละห้าสิบบาท คุณยายระหว่างคุณยายกับทีมสาธารณสุขอำเภอและสจสุขใจ ทีมท่านสจและท่านสาธารณสุขอำเภอเนี่ยไปชวนเพื่อน ฉีดวัคซีนเพื่อนยังไม่ได้ฉีดเข็มนะแต่ไม่ได้ใส่หน้ากากนะ แต่คุณยายเนี่ย ขายเห็ดดูว่าใครจะชนะ ปรากฏว่าคุณยายชนะเห็ดหมด แต่ทีมวัคซีน หมดคุณยายมา
มาครับ แล้วเอารถไปแล้วครับ
คุณยาย
เอาไปมาให้ท้องเป็นวัคซีนท้อง
เราผมให้นะคุณยาย ถ้าคุณยายฉีดวันนี้สามเข็มผมให้สามผืนเลย เอายายเอาสู้ๆ